สวัสดีครับ สวัสดีแฟนๆสุดสัปดาห์ทุกคนนะครับ ผมเต้ดาวิดตรี KONLOR นะครับผมก็เต้ก็ได้มาเป็นส่วนหนึ่งของโครงการคนหล่อขอทำดีนะครับ ปีนี้ก็มาในคอนเซปต์ของ Heroes are Everywhere นะครับผมคือเหมือนความหมายของ Heroes are Everywhere ทุกคนสามารถเป็นฮีโร่ได้ ทุกคนไม่จำเป็นต้องเป็นมีกำลังมากมายกำลังทรัพย์หรืออะไร แต่ว่าเราเป็นคนเล็กๆที่สามารถทำดี สิ่งเล็กๆน้อยๆแต่ทำที่ไหนก็ได้ทำได้ทุกวันด้วยอะไรเงี้ยครับโครงการคนหล่อขอทำดีเนี่ยจริงๆเต้ก็รู้สึกว่าเราอ่ะเหมือนเติบโตมากับสุดสัปดาห์ เติบโตมากับโครงการคนหล่อขอทำดีก็คือได้เห็นโครงการดีๆนะครับมาตลอดเลยนะครับ ก็ดีใจมากๆเลยนะครับที่ปีนี้ได้มาเป็นส่วนหนึ่งนะครับของโครงการแล้วนะครับ ก็ขอมาเป็นน้องใหม่นะครับผมก็เพื่อลดความเสี่ยงอะไรเงี้ยครับก็ ต้อง อยู่บ้านกันนะครับผมแล้วก็ตัวโครงการคนหล่อขอทำดีก็เช่นกันนะครับผมปีนี้ก็ไม่สามารถจัดงานแถลงข่าวได้เหมือนทุกๆปีนะครับเสียดายนะครับไม่ได้ไปทำกิจกรรมดีๆเหมือนทุกๆปีนะครับแต่ว่า ปีนี้นะครับเราก็เปลี่ยนรูปแบบโครงการนะครับยังไงเราก็ยังมีการประมูลเสื้อนะครับ เสร็จแล้วนะครับนี่ก็เป็น รูปที่เต้วาดในเสื้อนะครับก็คืออยากจะส่งกำลังใจให้กับฮีโร่ของเราณตอนนี้นะครับนั่นก็คือทีมบุคลากรทางการแพทย์ทุกคนนะครับที่กำลังต่อสู้กับโควิดอยู่นะครับก็ได้เห็นคลิปวิดีโอแล้วก็แบบ ทุกคนแบบตอนนี้กำลังเผชิญกับ สถานการณ์ที่หนักมากๆเลยนะครับเต้ก็เลยอยากจะส่งกำลังใจนะครับให้นะฮะแล้วก็เต้เชื่อว่าตอนนี้ บุคลากรทางการแพทย์ทุกคนคือฮีโร่ของเรามากๆนะเวลานี้นะครับอันนี้นะครับก็เป็นเสื้อที่เต้วาดนะครับส่งเข้าร่วมประมูลนะครับผมก็ใครที่สนใจนะครับเข้าร่วมประมูลนะครับก็ไปติดตามได้ที่ www.sudsapda.com นะครับแล้วก็ติดตามข่าวสารนะครับของทางสุดสัปดาห์ได้นะครับที่โซเชียลมีเดียทุกช่องทางของทางสุดสัปดาห์เลยนะครับผมแล้วก็ขอขอบคุณนะครับ ทุกคนแล้วก็แฟนๆสุดสัปดาห์ที่มาร่วมประมูลกันในครั้งนี้นะครับผมแล้วก็ขอบคุณบุคลากรทางการแพทย์แล้วก็จิตอาสาทุกคนเลยนะครับที่กำลังต่อสู้กับวิกฤตโควิดอยู่นะครับผมเต้ก็ขอเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆนะครับส่งไปถึงทุกคนให้ผ่านวิกฤตไปด้วยกันนะครับ